สามสิบ คลื่นความรัก จิตวิญญาณภายในตัวเธอนั้นมีสถานะเป็นสากล จิตวิญญาณของเพื่อนๆของเธอและคนอื่นทั่วทั้งจักรวาลก็มีสถานะเป็นสากลเช่นกัน พูดง่ายๆ ตัวจิตวิญญาณของทุกๆคนเป็นหนึ่งเดียวกัน มีแต่จิตสำนึกของเราเท่านั้นที่แยกตัวออกมา โยชิดะย้ำอีกครั้ง แล้วทำอย่างไรเราถึงจะสื่อสารกับจิตวิญญาณได้ล่ะครับ ผมถาม การที่เธอจะสื่อสารกับจิตวิญญาณให้ได้นั้น เธอต้องรู้ก่อนว่าเขาใช้คลื่นความถี่อะไร จากนั้นก็แค่สั่นสะเทือนจิตสำนึกให้ตรงกับคลื่นความถี่ของเขาเท่านั้น ตามหลักการพื้นฐาน พลังงานของทุกสรรพสิ่ง ตั้งแต่อนุภาคที่เล็กที่สุด จนถึงใหญ่ที่สุด จะมีคลื่นความถี่ชนิดหนึ่ง ที่ถูกปลดปล่อยออกมาเหมือนกันทั้งหมด นั่นคือคลื่นความถี่ การยึดโยงเหนี่ยวรั้งซึ่งกันและกัน คลื่นความถี่นี้ หากแปลรหัสเป็นภาษาพูด จะได้ออกมาว่า การผนึก การผนวก การยึดเกาะ การบวก การหลอมรวม การรัดตรึง การรัก หรือความรัก หรือสรุปง่ายๆว่า ความรักคือคลื่นความถี่ที่จิตวิญญาณเขาใช้กัน แค่ความรักหรือครับ ผมแปลกใจ เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว มันก็ง่ายมากๆใช่ไหม เราก็แค่สั่นสะเทือนจิตสำนึกของเราให้เป็นความรักให้ได้ตลอดเวลา สั่นสะเทือนจนเป็นคุณสมบัติแท้ๆของจิตสำนึกเลย สำหรับดาวโลกถึงร่านั้น เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะสามารถสั่นสะเทือนจิตสำนึกให้เป็นความรักได้ในยามตื่น แต่ในดาวไกอาดูเป็นเรื่องยากเหลือเกินที่คนจะมีความรักให้กันและกัน และนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมมนุษย์บนดาวโลกไกอาถึงไม่สามารถเข้าถึงความรู้ที่เป็นสากลได้ แค่ความรักมันก็ฟังดูไม่ยากนะครับ ที่จริงโลกของเราคนจำนวนมากก็สั่นสะเทือนจิตสำนึกเป็นความรักอยู่แล้วนี่ครับ ผมพูด มันต้องเป็นการสั่นสะเทือนให้ได้ในทุกระดับชั้นของสิ่งที่เรียกว่าความรักด้วยนะ แต่เท่าที่ฉันเห็นมนุษย์โลกของเราส่วนใหญ่สั่นสะเทือนได้แค่ระดับเดียว คือระดับต่ำๆเท่านั้น ความรักมีระดับด้วยหรือครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อน มีสิ มีถึงสี่ระดับเลยแหละ โยชิดะเผย ระดับอะไรบ้างครับ ระดับที่หนึ่งเป็นระดับที่ง่ายที่สุด นั่นคือความรักที่มอบให้คนที่ด้อยกว่า หรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าต่ำกว่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีใครสักคน ซึ่งปกติเขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่บังเอิญเขาไปพบกับคน หรือสัตว์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก กำลังอดอยากหิวโหย ดูแล้วน่าสงสาร น่าสมเพช คนคนนี้ก็จะสามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ไปได้อย่างง่ายดาย หรือในกรณีของการเกิดภัยพิบัติต่างๆ ที่เราเพิ่งพูดถึงกันไป สถานการณ์ที่คนหมู่มากต้องได้รับความเดือดร้อน ทุกข์ทรมาน คนทุกคนก็สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือได้ เพราะเราเห็นว่าเขากำลังแย่กว่าเรา ระดับที่สอง อันนี้ยากขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังอยู่ในวิสัยที่คนจะสามารถทำได้ นั่นคือความรักที่มอบให้คนที่เสมอกับเรา บุคคลระดับนี้สามารถพบเจอได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน เช่นลูกค้าเพื่อนร่วมงาน เป็นคนข้างบ้าน หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมโลกเป็นต้น แต่ความเป็นจริงที่ปรากฏคือไม่มีความรักระดับนี้เกิดขึ้นเลย บางครั้งเราแค่เสียเปรียบกันเล็กน้อย เราก็ยอมไม่ได้แล้ว เราจะเกิดความคิดเรื่องความยุติธรรมขึ้นมาทันที เราจะเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมฉันต้องยอม ทำไมฉันต้องให้ ทำไมฉันต้องรักคนพวกนี้ด้วย ความรักในระดับนี้ ทั้งที่มันไม่ได้ยากมาก แต่เราก็ทำไม่ได้ ในระดับที่สาม เป็นระดับที่สูงขึ้น และยากขึ้นไปอีก ถ้าระดับที่สองทำไม่ได้ ระดับที่สามก็ไม่มีทางทำได้ ระดับนี้คือ ความรักที่มอบให้กับคนที่เหนือกว่าเรา ในสังคมดาวโลกไกอา มีการแบ่งแยกชนชั้น แบ่งเป็นคนรวยคนจนอย่างชัดเจน คนรวยเราถือว่าเป็นคนที่เหนือกว่า มีอะไรมากกว่า มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่า กินอาหารที่ดีกว่า ใช้ของดีกว่า มีบ้านใหญ่กว่า ดังนั้นจึงเป็นการยากมากๆ ที่คนจนจะมอบความรักอย่างบริสุทธิ์ใจให้กับคนรวยกว่า หรือที่ง่ายกว่านั้น คือการร่วมแสดงความยินดีที่เขานั้นมีสิ่งที่ดีกว่าเรา ฉันขอเปรียบเทียบความรู้สึกตรงนี้ เหมือนกับว่าเธอมีลูกหนึ่งคน ถ้าสมมติว่าลูกของเธอเกิดประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง มีเงินมีทองร่ำรวยขึ้นมา เธอย่อมจะรู้สึกยินดี ปลาบปลื้มกับสิ่งที่เขาได้รับนั้นอย่างแน่นอน เพราะว่าเธอรักเขา แต่คนอื่นที่ไม่ใช่ลูกของเธอล่ะ เธอยังมีความรู้สึกแบบนี้ได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ แถมยังเกิดความอิจฉาเขาอีกแล้วก็ นั่นถือว่านอกจากเราไม่ได้มอบความรักให้กับเขาแล้ว เรายังมอบความชัง ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามออกไปอีกด้วย และสุดท้ายระดับที่สี่ ซึ่งเป็นระดับที่ยากที่สุด ใครคนใดที่ทำเช่นนี้ได้ ทั้งจักรวาลจะยกย่องให้เขาเป็นผู้ที่มีวิวัฒนาการชั้นสูง หรือเป็นรูปธรรมชั้นสูงทันที ความรักระดับนี้คือความรักที่มอบให้ศัตรูในสังคมโลกของเรายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นคือคนที่ไม่เคยทำดีต่อเรา จะเรียกว่าคนที่เราเกลียดก็ได้ คนที่เห็นเราแล้ว สามารถทำให้เธอหงุดหงิดได้ เธอคิดว่าเธอจะสามารถรักเขาได้มากแค่ไหน รักแบบบริสุทธิ์ใจ รักแบบไร้เงื่อนไข ให้อภัยเขาได้ในทุกกรณี เธอลองคิดดูก็ได้ว่าคนบนโลกของเธอทำกันได้ไหม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครทำได้ อย่าว่าแต่คนธรรมดาที่เดินตามท้องถนนทั่วไปเลย ต่อให้นักบวชนักการศาสนา ที่เราเชื่อว่าเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่เคร่งครัดในศีลธรรม เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าประพฤติปฏิบัติชอบ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครทำได้ ถ้ามีก็น้อยมาก แทบจะนับนิ้วมือได้ เมื่อเทียบกับคนทั้งโลก คุณรู้ได้อย่างไรครับ ว่าเขาทำไม่ได้ มีเครื่องมืออะไรมาวัดหรือครับ ผมถาม การแบ่งแยกความเป็นศาสนา คือเครื่องบ่งชี้ เมื่อศาสนาอยู่บนแนวคิด เรื่องการแบ่งแยก เช่นศาสนาของฉัน ศาสนาของเธอ มีคนนอกศาสนา มีการเปรียบเทียบว่าของฉันดีกว่า การถือดีว่าของฉันถูกต้องกว่า เชื่อฉันดีกว่า จนทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าการพยายามทำรงไว้ ซึ่งความเป็นสถาบันศาสนาของตน ไม่ว่าจะแสดงออกในรูปแบบไหน เช่นสร้างสิ่งปลูกสร้างให้ยิ่งใหญ่กว่า หรือเพิ่มจำนวนสมาชิกในสถาบันของตนให้มากกว่า กลายเป็นการแย่งสมาชิกในที่สุด แค่ปรากฏการณ์นี้ เธอคิดว่าพอจะชี้วัดได้ไหมว่า เหล่าผู้นำทางศาสนา รวมทั้งสมาชิกของเขาไม่สามารถมีความรักในระดับนี้กันเลย นี่เป็นเพียงหลักการเบื้องต้นของการสั่นสะเทือนจิตสำนึกเป็นความรักเท่านั้นนะ แต่การจะเป็นรูปธรรมชั้นสูงให้ได้ มันก็ต้องผ่านกระบวนการที่ฉันบอกไปแล้ว คือทำให้ได้ เขาจะต้องถูกยอมรับว่าเขาเป็น การทำทำอะไรครับ ผมถาม มีหลักเกณฑ์อยู่สี่ระดับ เพื่อให้ตรวจสอบว่า เธอนั้นสามารถทำได้หรือยัง เขาเสริม มีอีกหรือครับ ใช่ หลักเกณฑ์นี้ เธอสามารถใช้เป็นหลักเกณฑ์วัดได้เลยว่า เธอนั้นผ่านกระบวนการทำนี้ได้สำเร็จหรือไม่ และเธอสามารถเป็นรูปธรรมชั้นสูงแล้วหรือยัง เมื่อไหร่ที่เธอประสบกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ไม่ว่าเหตุการณ์ด้านที่เธอพึงพอใจ หรือไม่พอใจก็ตาม เธอจะมีปฏิกิริยากับเหตุการณ์นั้นอย่างไร ฉันจะยกเอาเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อการแสดงออกของเธอมากที่สุดให้เห็นเป็นภาพชัดๆ ฉันขอยกเอาเรื่องความโกรธก็แล้วกัน คนในลำดับชั้นที่หนึ่ง คือจะตอบสนองต่อความโกรธนั้นทันที ด้วยการแสดงออกทางกายภาพ เช่นแย่ที่สุด คือลงมือทำร้าย คนที่ทำให้เขาโกรธ หรือดีขึ้นมาหน่อย คือการต่อว่าด่าทอ ทั้งสองกรณี ล้วนเป็นการแสดงออกทางกายภาพทั้งสิ้น ผลที่ตามมาคือ ทำให้เขาทั้งคู่เกิดความไม่พอใจต่อกัน เกิดเป็นความชังต่อกัน ซึ่งในทางพลังงาน เขาทั้งสองได้ปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านลบ ออกมาสู่บรรยากาศของโลกไปแล้ว ไม่ว่าเหตุการณ์จะจบลงด้วยวิธีการใดผลที่ตามมาคือ เขาทั้งสองได้ผูกใจเจ็บต่อกัน จนทำให้เกิดเป็นพันธสัญญา หรือการเกี่ยวกรรมต่อกันไปเรียบร้อยแล้ว และเมื่อมีการเกี่ยวกรรมกัน เขาทั้งสองจะต้องหาโอกาสมาเกิดเจอกันใหม่ ในอนาคตเพื่อแก้ไขบทเรียนนี้อีกครั้ง อย่างแน่นอน และนี่คือปัญหาใหญ่ของมนุษยชาติ ที่ทำให้เราต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดกันไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนชาติ และมันก็เป็นปัญหาระดับจักรวาล ที่ทำให้มีดวงจิตวิญญาณตกค้าง อยู่บนดาวโลกไกอานี้ เป็นจำนวนมากนั่นเอง ถัดมาคือคนในลำดับที่สอง ซึ่งถือว่ามีการวิวัฒน์ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น คือเขายังมีความโกรธอยู่ แต่จะมีความพิเศษกว่าลำดับแรก คือเขาจะไม่แสดงออกทางกายภาพดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้สร้างผลลัพธ์ทางกายออกมา แต่ในจิตใจของเขาก็ยังมีความโกรธอยู่ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเขาได้แสดงออกทางพลังงานไปแล้ว ในจักรวาลจึงถือว่าเขาได้ปลดปล่อยคลื่นที่เป็นปฏิกูลไปสู่บรรยากาศเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน และคลื่นนี้ก็มีผลทำให้เกิดเกี่ยวกรรมกันอยู่ดี เราอาจจะเรียกกระบวนการนี้ว่า กรรมทางพลังงาน หรือมโนกรรมก็ได้ ลำดับที่สาม สำหรับคนลำดับนี้ยังจัดว่ามีความโกรธปะทะขึ้นมาในใจ และเขาไม่ได้แสดงออกมาทางกายภาพเหมือนกับลำดับที่สอง แต่จะมีความพิเศษกว่าลำดับที่สองคือ เขาเริ่มมีทักษะในการขจัดมันให้สิ้นออกไปจากจิตใจเพิ่มมากขึ้น หรือที่เราเรียกว่าทักษะการให้อภัย ซึ่งเขาจะสามารถจัดการในส่วนนี้ได้ ช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคน บางคนก็สามารถขจัดได้เร็ว ภายในไม่กี่ชั่วโมง บางคนอาจใช้เวลาหลายวัน บางคนหลายเดือน หรืออาจจะหลายปี คุณสมบัติหรือทักษะของคนลำดับนี้ ถือว่ามีการวิวัฒน์มากกว่าลำดับที่สองมากทีเดียว เพราะได้ชื่อว่ามีความตั้งใจหรือความพยายามที่จะขจัดมันออกไป ซึ่งผิดกับลำดับที่สองที่ไม่เคยมีเลย แต่ถึงแม้เขาจะไม่มีการกระทำอะไรออกไป และก็สามารถกำจัดความขุ่นมัวในจิตใจ ด้วยการให้อภัยได้ในที่สุดแล้วก็ตาม แต่เขายังต้องเกี่ยวกรรม และต้องกลับมาเกิด เจอกับสถานการณ์แบบเดิมนี้อยู่ดี เพราะว่าพลังงานแห่งความชัง หรือคลื่นความถี่ด้านลบ ได้ถูกปลดปล่อยออกไปจากจิตใจของเขาแล้ว ผู้ที่จะได้รับการขนานนามว่าเป็นรูปธรรมชั้นสูงนั้น จะต้องทำลำดับที่สี่ให้ได้เท่านั้น นั่นคือจะต้องไม่มีการปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านลบใดๆออกไปเลยตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้โกรธมากแค่ไหน นอกจากจะไม่ปลดปล่อยคลื่นความชังออกมาแล้ว เขายังต้องปลดปล่อยคลื่นแห่งความรักออกมาให้ได้อีกด้วย ซึ่งมันจะต้องเป็นคลื่นความถี่ระดับสูงสุดที่ฉันได้บอกเธอไปในช่วงที่แล้ว ถ้าเราดูปรากฏการณ์ของคนทั้งหมด รวมถึงผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำทางศาสนาบนโลกของเธอ ฉันยังไม่เห็นใครเลยที่เข้าถึงการทำระดับสูงสุดได้ในทั้งสองหลักเกณฑ์นี้สักคนเดียว แต่พวกเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นคนดีไม่ใช่หรือครับ ผมแย้ง คนดีที่เธอพูดถึงนั้น มันหมายความว่าอย่างไรล่ะ โยชิดะถามกลับบ้าง เออ คือสิ่งที่พวกเขายึดถือปฏิบัติกันไงล่ะครับ เช่นการถือศีล การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่พูดโกหก การไม่ล่วงเกินผู้อื่นเป็นต้น ผมยกตัวอย่าง นั่นฉันเรียกว่าเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วต่างหาก ไม่ใช่ความดี เอาอย่างนี้นะ ฉันจะยกตัวอย่างให้เธอลองคิดตามดูนะ เขาพูด ถ้ามีโจรคนหนึ่ง กิจวัตรของเขาคือการไปปล้นคนอื่นทุกวัน แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขาเกิดความคิดได้ว่า เขาจะเลิกปล้น เขาเลยตั้งกฎว่า ต่อไปนี้เขาจะไม่ปล้นใครอีก เธอคิดว่าเขาเป็นคนดีไหม เออ เออ ไม่น่านะครับ ผมตอบคนที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นคนดี จะต้องมีปรากฏการณ์แสดงออกมาให้เห็น ไม่ใช่แค่เลิกทำชั่ว แต่ไม่ว่าการแสดงออกมานั้นจะเป็นอย่างไร ก็ต้องมีพื้นฐานมาจากความรักระดับสูงสุด บวกกับการจัดการจิตสำนึกของตัวเอง ให้ได้ลำดับที่สี่นี้เท่านั้น ถ้าเธอเจอใครสักคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนใจบุญ เธอสามารถวัดค่าดูได้ว่า เขาเป็นคนที่มีจิตสำนึกระดับไหน ถ้าเขาชอบช่วยเหลือคนยากคนจน ด้อยโอกาส ทำบุญทำทานทุกวัน แต่ยังชอบทะเลาะกับคนข้างบ้าน แสดงว่าคนคนนั้นแสดงออกซึ่งความรักได้แค่ในระดับที่หนึ่ง และจัดการกับสถานการณ์ในชีวิตของเขาได้แค่ลำดับที่หนึ่งเท่านั้น โอ้ คุณกำลังเปลี่ยนความเชื่อของผมทั้งหมดไปเลยนะครับ ผมพูด ฉันขอย้ำเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีมาตรฐานเดียวในจักรวาล คือคนที่สามารถวิวัฒน์ตัวเองให้เป็นรูปธรรมชั้นสูงได้ จะต้องแสดงออกซึ่งความรัก ให้ได้ทั้งสี่ระดับ และต้องสามารถจัดการกับสถานการณ์ในชีวิตที่เขาประสบให้ได้ในลำดับที่สี่เท่านั้น ไม่มีการยกเว้นสักกรณีเดียว และหลายๆคนที่ผมเคยเห็น ที่เขาฝึกปฏิบัติจิตบำเพ็ญ ภาวนาอยู่ตามป่าตามเขา เพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุด คือการบรรลุสภาวะการหลุดพ้น อะไรทำนองนั้นล่ะครับ เขาจะได้ชื่อว่าเป็นรูปธรรมชั้นสูง ด้วยหรือเปล่าครับ ผมถาม เป็นหรือไม่เป็น ก็ขึ้นอยู่กับการทำที่ฉันบอกไป ก็ต้องผ่านการพิสูจน์ว่า เขาสามารถแสดงออกซึ่งความรักได้มากแค่ไหน และอยู่ในระดับไหน ซึ่งกรรมวิธีการปฏิบัติบำเพ็ญจิตที่เขาทำนั้น มันก็แค่กระบวนการเข้าถึงการรู้อีกวิธีหนึ่ง ซึ่งถ้าเขาทำได้ถูกวิธี ก็จะสามารถเปิดใช้กลไกการสื่อสารกับจิตวิญญาณได้เช่นกัน กระบวนการคืออย่างไรครับ ผมถาม เธอจะรู้ไปทำไม ฉันคิดว่าเท่าที่ฉันบอกกับเธอไป ก็เพียงพอแล้ว เขาตอบ ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่าวิธีที่คุณบอกมาเมื่อกี้ เพื่อผมจะเลือกวิธีการนี้แทนครับ ผมตอบ มันไม่มีอะไรง่ายกว่าอะไร มันเป็นแค่วิธีที่เหมาะสมกับใครมากกว่า เพราะสุดท้ายทุกคนก็ต้องมาพิสูจน์ให้จักรวาลเห็นก่อนว่าทำได้หรือไม่อยู่ดี ฉันอธิบายให้เธอฟังก็ได้ กรรมวิธีนี้คือกรรมวิธีทางเทคนิคอย่างหนึ่งที่ได้ผลเหมือนกัน แต่ค่อนข้างเสี่ยง เพราะถ้าเข้าใจผิดอาจทำให้คนคนนั้นหลงทางได้ ดีแล้วที่เธอถาม ฉันจะได้ถือโอกาสนี้ เตือนเธอเลยว่า เธอต้องระวังหากจะใช้วิธีนี้จริงๆ ดังที่ฉันเคยบอกไว้ เกี่ยวกับเรื่องการเข้าไปจัดการ เปลี่ยนคลื่นความถี่ของจิตสำนึก ให้เป็นคลื่นเดียวกับคลื่นความถี่ของจิตวิญญาณ เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงความรู้จากทั่วทั้งจักรวาลในข้างต้น ในกรณีของกรรมวิธีนี้ จะใช้วิธีควบคุมการทำงานของจิตสำนึกแทน โดยการสั่งให้จิตสำนึกทำอะไรง่ายๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ เช่นให้กำหนดลมหายใจเข้าออก กำหนดการก้าวเดิน หรืออะไรก็ตามไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่มีการสั่งให้จิตสำนึกทำงานอยู่นั้น ตัวเราที่เป็นผู้สั่งการ ก็กลายเป็นจิตวิญญาณไปโดยอัตโนมัติ เพราะความรู้สึกมันจะต้องมีตำแหน่งที่ตั้ง จากเดิมจิตสำนึกอยู่ในสถานะเป็นผู้สั่งการ จิตวิญญาณไม่ได้มีสถานะอะไร เพราะจิตสำนึกไม่เคยเปิดโอกาสให้มาก่อน แต่กระบวนการนี้จิตสำนึกได้ถูกย้ายสถานะไปเป็นผู้ถูกสั่ง จิตวิญญาณเลยกลายเป็นผู้สั่งแทน เพราะมันมีอยู่แค่สองสถานะนี้เท่านั้น ทีนี้เมื่อจิตสำนึกกลายเป็นผู้ถูกดู หรือผู้ถูกสั่ง จิตวิญญาณซึ่งตอนนี้เป็นผู้ดู หรือผู้สั่งการ หากเธอทำกระบวนการนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนเกิดความชำนาญ จิตสำนึกก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของจิตวิญญาณโดยสมบูรณ์ และตรงนี้เองที่เป็นจุดอันตราย เพราะเมื่อจิตสำนึกอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว จิตวิญญาณที่แต่เดิมมีอำนาจทางพลังงานมาก ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น คือเขาจะมีอำนาจจิตที่เหนือกว่าคนธรรมดา อย่างที่เราเรียกว่ามีอำนาจพิเศษ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร แต่มันเป็นแค่กลไกปกติ แต่ที่อันตรายก็คือ คนที่ได้อำนาจนี้แล้ว มักจะคิดว่ามันสิ้นสุดกระบวนการ หรือคิดว่าประสบความสำเร็จแล้ว จนนำไปสู่การใช้อำนาจนี้ ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ ก็คือเอาไปทำให้ตัวเอง แบ่งแยกจากคนอื่น โดยยกตัวเองเป็นผู้วิเศษ แทนที่จะใช้มันเพื่อแสดงความรัก หรือยึดโยงซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ที่คนคนนั้นจะหยุดแค่ตรงนั้น ไม่สามารถวิวัฒน์ต่อไปได้ ทั้งๆที่น่าจะเอาความสามารถนั้น มาเข้าสู่กระบวนการธรรม จะได้สู่สภาวะการเป็นต่อไป เพราะถ้าเขามีพลังอำนาจในการควบคุมจิตสำนึกได้อย่างอยู่หมัดแล้ว เรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องง่าย จะควบคุมให้สั่นสะเทือน เป็นความรักระดับใดก็ง่าย เขาพูดด้วยความรู้สึกเสียดาย ก่อนที่จะนิ่งเงียบไป